และเราก็เดินทางมาถึงวันที่ สิบ นะฮะของการอยู่บ้านนะคะซึ่งวันนี้ครูดิวก็จะเอาเนื้อหามาสอนเธอแล้วกันเนาะจากนี่นะคะยังคงอยู่กับนี่ค่ะคัมภีร์ตารางเรียน TOEIC จบใน สิบสี่ วัน และทุกคนก็สามารถเรียนจบได้จริง สิบสี่ วันค่ะ และสามารถขอชีตนี้ได้ด้วยนะ ถ้าไปดูวันที่วันที่ สิบ เนี่ยคือ day สิบ เนี่ยนะคะ เราจะรู้เลยว่าเขาเป็นการทดสอบเรื่องของให้เราทำข้อสอบนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยครูดิวจะเอาข้อสอบมาทั้งหมด สาม ข้อที่เป็นข้อสอบคำศัพท์ที่งงมาก แต่ว่ามีคำอธิบาย ถ้าเธอเรียนกับครูดิว เธอจะเข้าใจอย่างละเอียดเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำข้อสอบข้อแรกกันนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยนะเขาบอกว่า นี่นะศัพท์ยากมากเลยเธอขึ้นเลยขึ้นเลยค่ะนะฮะเขาบอกว่า C R I Incorporated ขีดนะฮะ that all employees wear identifications badges at all times when inside the plant นะฮะคือข้อนี้เนี่ยมันมีคำว่า suggest คำว่า wants คำว่า needs แล้วก็ advices ถูกไหมฮะ จริงๆเราแปล choice ได้หมดเลยนะ ถูกปะ suggest แปลว่าแนะนำใช่ไหม wants กับ need แปลว่าต้องการถูกปะความหมายเดียวกัน แล้วก็ advice แปลว่าแนะนำอ้าวสรุปว่าไงคะ สรุปว่า A กับ D dog ความหมายเดียวกัน แล้วก็ B กับ C ความหมายเดียวกันทำไงครูดิวขาหนูตัดทิ้งหมดเลยไหมเพราะว่าความหมายเดียวกันต้องตัดทิ้งให้หมดอะไรเงี้ยใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะข้อนี้เนี่ยแต่ละคำมีโครงสร้างของมันนะคะ เดี๋ยวดูโจทย์ก่อนดูโจทย์ข้างบนเขาบอกว่าบริษัท ซี อาร์ ไอ เนี่ยนะฮะสักอย่างหนึ่งค่ะว่าให้พนักงานเนี่ยนะฮะสวมนะฮะ badge badges แปลว่าเหมือนกับไอตัวที่เป็นป้ายพนักงานนะฮะเนาะบัตรพนักงานเนี่ยนะคะ identification ก็คือแบบบอกตัวตนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตลอดเวลาเมื่ออยู่ใน the plant the plant แปลว่าโรงงานค่ะ มันเท่ากับคำว่า factory นะคะเห็นปะถ้าเราเอาการแปลเขาว่าโดยไม่รู้grammar นิดหน่อยเกี่ยวกับคำคำนั้นนะ เราจะรู้สึกว่ามันยากมากเพราะว่า เฮ้ย A กับ D dog ความหมายเดียวกัน แต่ B กับ C ความหมายเดียวกัน ฟังครูดิวค่ะสี่คำนี้มันมาคนละโครงสร้างกัน ถึงแม้จะความหมายใกล้เคียงกัน จดตามครูดิวนะคะคำว่า suggest เนี่ยเวลาเจอที่ไหนแปลว่าแนะนำนะ และมันตามด้วยคำว่า that เสมอ suggest that ส่วนคำว่า need คำว่า want นะฮะหรือคำว่า re uh, advices นะฮะมันแปลว่าต้องการหรือแนะนำเหมือนกัน แต่ว่ามันจะตามด้วยโครงสร้างคือ มันจะบวกคนก่อนหนึ่งคนนะฮะแล้วมันจะตามที่ to บวก verb ช่องหนึ่งโอเคป่ะนะฮะอย่างเช่น I want you to go ฉันอยากให้เธอไปนะ I advise you to go เงี้ยฉันแนะนำให้เธอไปแต่ suggest ไม่ได้ค่ะ suggest มันจะมี that ตาม เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันอยู่ที่ keyword ตัวเดียว คือคำว่า that นะฮะ ถ้าเห็น that ปุ๊บดิฉันในในคอร์สนะ คุณจะสอนเลยว่าจะมี verb อยู่กลุ่มหนึ่งยาวๆนะฮะ ที่มันบวก that เลยอะแก เพราะฉะนั้นถ้าเจอ that ให้กาคำว่า suggest เท่านั้นค่ะ ตอบข้อ A โอเคไหมคะ เห็นปะเหมือนจะง่ายนะ แต่บอกเลยว่าถ้าไม่รู้โครงสร้างของคำคำนั้นเนี่ยทำไม่ได้นะฮะ ไปต่อข้อ สอง ค่ะ เขาบอกว่า customers นะฮะ must show their จุดๆ for the refunds within two weeks of the purchase นะฮะ ประมาณว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องแสดงสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับการรับเงินคืนแล้วกันเนาะนะฮะภายใน สอง สัปดาห์หลังจากที่ซื้อของไปคำว่า purchase แปลว่าของซื้อของนะนะฮะ มีคำว่า procedures journey directions แล้วก็ receipt นะฮะ มีอยู่ สี่คำ คุณครูแปลให้ฟังก่อนค่ะนะคำนี้แต่ละคำยากหมดเลยนะ ใครจดได้จดเลยค่ะนะฮะ ข้อสอบข้อนี้บอกว่ายาก ข้อ สอง ยากมาก ดูจาก choice นะคำว่า procedure คำนี้เด็กอ่านผิดกันเยอะมาก เด็กจะออกเสียงกันว่า procedure นะฮะ <laughs> procedure นะไม่ได้ ต้องออกว่า procedure procedure นะฮะคำนี้มันแปลว่ากระบวนการหรือว่าวิธีการปฏิบัติงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันคือ procedure ของบริษัทนะ คล้ายๆกับคำว่า rules ก็ได้แปลว่ากฎเนาะ process คือกระบวนการก็ได้ หรือจะแปลว่า measure แปลว่ามาตรการก็ได้นะ มันก็เป็นคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยได้ศัพท์สี่คำเห็นปะใช้ไทยกันได้นะฮะ แล้วก็คำว่า journey มันแปลว่าการเดินทางมาเท่ากับคำว่า trip แล้วก็คำว่า direction ก็แปลว่าการบอกทิศทางนะฮะ แล้วก็ receipt แปลว่าใบเสร็จ อ่านว่า receipt นะฮะ ตัว P ไม่ออกเสียงนะ แปลว่าใบเสร็จค่ะ เธอการจะได้เงินคืนอ่ะ มันต้องแสดงอะไรคะ ทุกครั้งอ่ะเราไม่พอใจสินค้าใช่ไหมเราต้องการคืนของอ่ะมันต้องมีอะไร มีใบเสร็จติดมาด้วยค่ะ โอเคไหมคะ ตอบเลย รู้ศัพท์ข้อนี้ศัพท์ยากนะคะ รู้ไว้เลยวันนี้เธอได้ศัพท์ไปแล้วทั้งหมดนี่นะคะสี่คำบวกสองคำเนี่ยเฉพาะข้อนี้ได้ศัพท์ไปเหมือนจะเป็นสิบคำแล้วอะโอเคป่ะแค่เรียนข้อนี้ข้อเดียว ตอบข้อ D dog ค่ะ แสดงใบเสร็จ โอเคไหมคะต่อไปข้อ สาม ค่ะ เขาบอกว่า the caterer นะคะ will need one hour to prepare the refreshments for the forum ประมาณว่าเอ่อคนที่คอยจัดอาหารเนาะ caterer คือคนที่คอยบริการด้านอาหารเนี่ย เขาก็ต้องการสักอย่างหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะในการที่จะเตรียมของว่างเครื่องดื่ม refreshments นะฮะสำหรับการประชุมครั้งนี้คือ forum แล้วกันเนาะนะฮะ มีคำว่าอะไรนะ approximately briefly rapidly แล้วก็ occasionally อู้แต่ละคำอยากจะร้องไห้อย่างคุณดิว เห็นปะอ่ะทุกคนจดค่ะคำนี้นะฮะ วันนี้บอกเลยว่าเธอได้ศัพท์ไปแน่ๆสามสิบคำแค่ดูคลิปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะฮะคำว่า approximately เนี่ยมันแปลว่าประมาณ มันมีความหมายคล้ายๆกับอีกสองคำที่ครูจะขึ้นให้ค่ะ คือคำว่า almost เด็กจะเข้าใจคำว่า almost มากกว่านะฮะ แล้วก็เท่ากับ about ก็ได้ด้วยนะฮะไอ้สามคำนี้มันมักจะตามด้วยตัวเลขเธอนะประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะฮะ ส่วน briefly เนี่ยมันแปลว่ากระชับนะฮะ มันก็คล้ายๆกับคำว่า short นะฮะ สั้นๆอ่ะเอาง่ายๆได้ปะสั้นๆนะฮะ แล้วก็ rapidly เนี่ยมันแปลว่ากระทันหัน คือแบบมันรวดเร็วอ่ะ มันเร็วอ่ะ มันคือแค่แค่คำว่า suddenly อยู่ๆก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยฮะ มัน suddenly มัน rapidly นะฮะ แล้วก็ occasionally คำนี้นะฮะ occasionally จำไว้เลยว่ามันเป็นคู่แฝดของคำว่า sometimes นะฮะ TOEIC ไม่ค่อยชอบออกคำว่า sometimes เธอมันง่ายไป แต่มันจะออกคำว่า occasionally จำว่า occasion คือโอกาส occasional คือเป็นบางโอกาส คือเกิดขึ้นแค่บางวาระ โอเคไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เห็นคำว่า one hour ป่ะ one hour คือเขาต้องการเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเจอตัวเลขข้างหลังเป็น one hour two days three weeks ก็แล้วแต่นะฮะ ให้เรากาคำที่แปลว่าประมาณเกือบแต่แถวเนี้ย ไม่ almost ก็ approximately ตอบข้อ A ค่ะ เก่งมากนะคะ โอเค เธอขานี่เห็นปะคำศัพท์ เธอขาดูแค่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีเนี้ย เราได้ศัพท์ไปเกือบประมาณ สามสิบ คำเลยนะฮะ จาก สาม ข้อนี้นะ บอกเลยว่าเรียนกับครูดิวเนี่ย เธอได้ศัพท์ไปเยอะมากค่ะ แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดแบบนี้ด้วย และไม่ได้เว่นเวอร์ให้รู้คือรู้ไปเลยนะคะอ่ะถ้าใครสนใจคอร์สเธอครูดิวมีคอร์สชื่อว่าครูดิว TOEIC นะฮะ เป็นการเรียนออนไลน์ที่แบบสมบูรณ์แล้วทำคอร์สเสร็จแล้ว หนังสือส่งให้ฟรีนะฮะ การันตีผลที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนเลยค่ะนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงซุ่มสอบนะ ศูนย์สอบเปิดปุ๊บเราจะได้พร้อมสอบไม่งั้นเนี่ยเสียโอกาสนะคะ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทักแชทเข้ามาเลยนะฮะ หรือใครต้องการตารางใบนี้ค่ะ คือคัมภีร์ตารางเรียน สิบสี่ วัน ให้เธอนะฮะ ทักแชทเข้ามาพิมพ์ว่า plan fourteen days แค่เนี้ยก็ได้แล้วนะฮะ ไม่พอค่ะ นักเรียนทั้ง Facebook และ YouTube นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องครูดิวด้วยนะ โอเคป่ะนะคะ อ่ะ พรุ่งนี้ครูดิวจะเอาอะไรมาฝากนะคะ ติดตามสลับ day สิบเอ็ด แล้วกันเนาะนะคะ วันนี้ได้ศัพท์ไปเยอะมากจริงๆค่ะ ตบมือให้กับทุกคน